ปื้มตี555มาครับ เอาสกิบิดี้ก่อน
เวลาลุยแล้ว
คุณเงียบทำไมอ่ะ
เอ้าแม่งซื้อปืนไม่ทันอีก
<laughs> ไปแล้วครับ ลุยเลย เอาคอนเทนต์ก่อน
เดี๋ยวซื้อปืนไม่ทัน
เอาคอนเทนต์ก่อน เดี๋ยวซุ่มซุ่มซุ่มตอนนี้เราซุ่มก่อน วิ่ง น้องพี่ปื้มเอาคอนเทนต์ จะตายตอนแรกก่อน เราต้องตายตอนแรกก่อน
2 3
แอด กินเลียนกู้โลก อู้ตึงจัดทีมเขาก็ตึง เรารอเงินไงรอเงิน น้าคนสามศพ เอาดะ ลืมปรับเสียง
ไม่ดู
เพลง ก็หมด ก็หมด
ทำอะไร
What the hell อาจจะโดนน้ำไง
ไม่พี่ล้างตูดอยู่
ล้างตูดอยู่ ตายเลยล้างตูดอยู่
ไม่อยากเพลแล้วตอนนี้นี่
แพ้รัวๆเลยดวงแบบเกมาก ดวงเกเกิน ปืนอะไรดี ปืนแม็กคาเรล อันนี้นี่
เหล็กคนละอย่างเหล็กคนละอย่างแล้วกัน เออแม่นเนื้อผ้ามันแน่นกว่าเหล็กกับคนละอย่าง
ไป
วีเอาคอนเทนต์ก่อน ตาย
พี่ออกดีกว่าแม่งเดี๋ยวกลัวเรารถ มันขึ้นมาแล้วอ่ะ
คุณออกเลย
ยัง
เอาตกใจแล้วก็โดนยิง
โอ้ยโอ้พี่ตายวง พี่ตายวง จะร้อยกับเพิ่งแตกุ
ล ยว่ามันอยู่ไหน
Coppt ขึ้นไปเลย Coppt ขึ้นไป
แน่นะ
นำขึ้นไปแล้วตัว
ตายคนแรก คอปปี้ปังปัง กิโลละ แล้วก็ชุบ
อะไรคือกิโลละ
แพ้แน่ตาเนี้ย แพ้แน่นอน
3-0เรากลับมาได้ 3-0เรากลับมาได้
กลับไป
กลับมาแบบตาม 4-3เฮ้ย
<laughs> อีสามโอเค
เรานั่งฝันกันดีกว่าเนาะ
<laughs> ฝันดีกว่าเอ้ยเราฝันดีกว่า เรารับจบ
ถ้าเป็นปืนคู่ยังไง
ปืนแบบตุ่งตะ
ครบนี่ไง
ไป
ปืนคู่พี่
โอเค เขาวิ่งมาแล้วไงต่อ เขาวิ่งมาแล้วไง แล้วเขาก็หลบ เราหลบเหมือนกัน เขาหลบ หลบแล้วหลบ หลบแล้วทำไม หลบแล้วรอคนอ้อมมาใช่ไหม ผมนั่ง แอบหลังตูด โอ้โห โดนระเบิดแล้วแม่นด้วยนะ ประเด็นอะ แม่นจัด ยังไม่ได้บวกยังไม่ได้
ท้อเลย แล้วท้อเลย
เรียบตายดาวพี่เตื้อ ตายดีกว่า
ไม่อยากดูว่า
บายบายดาวบายบายดาวของคุณ
เรือเรือโดนไหมเขาดูนะเขาดูนะ หนึ่งสอง
Are you know that
ไม่เล่นตั้งนานแบบ
happy
เลิกแล้วพอพอ
เซาเล่นเลย
หน้าขนมโคกเหลือปะ
ไปเซาเล่นเลยครับ